10 การนำเสนอข้อมูลนะคะ เรามาถึงข้อที่ 4 แล้วนะ จำนวนแพทย์ใน 7 สาขาของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ พ.ศ. 2560 ค่ะ อันนี้เป็นแผนภูมิวงกลมนะคะ ก็จะมีรังสีวิทยา 205 คน อายุรศาสตร์ 464 คน กุมารเวชศาสตร์นะคะ 194 คน จักษุโสตนาสิกลาริงนะคะ อยู่ที่ 127 คน จิตเวชศาสตร์ค่ะ ขอโทษค่ะ 59 คน ตจวิทยา 55 คน แล้วก็ศัลยศาสตร์ 387 คนนั่นเองค่ะ มาดูนะ แพทย์สาขาอะไรมีจำนวนมากที่สุดค่ะ แน่นอน อันนี้นะ อายุรศาสตร์นั่นเองค่ะ มีจำนวนมากที่สุดค่ะ มีประมาณร้อยละเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นน้องๆต้องทำไมคะ มีจำนวนร้อยละเท่าไหร่ น้องๆต้องเอาจำนวนคนทั้งหมดอะค่ะ จำนวนแพทย์ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันก่อนนะ ตรงนี้ค่ะ น้องๆต้องเอามาบวกกันก่อนว่าได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวครู ตรงนี้นะ น้องๆต้องมาบวกกันก่อนว่าได้เท่าไหร่ แบบเนี้ย ใช่ไหมคะ ไม่ได้บอกเนาะว่ามีกี่คน เราต้องบวกกันก่อนค่ะ แล้วเรามาบวกพร้อมกันก็ได้ค่ะ บวกกับ 127 ครูไล่มาทางนู้นนะคะ 59 บวก 55 บวกอะไรเอ่ย 387 แล้วก็บวก464 แบบนี้ค่ะ นะ บวกให้ครบนะทั้งหมด มีอัน 1 2 3 4 5 6 7 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ค่ะ น้องๆก็มาบวกกันเลยนะคะ 9 บวก 7 16 บวก 9 25 30 37 41 ค่ะ ต่อนะคะ 13 14 15 25 25 33 39 ค่ะ ทดนะคะ 5 6 7 14 ค่ะ ทั้งหมด 1,491 นะคะ ทั้งหมด 1,491 นั่นเองค่ะ ก็ถามว่ามีอายุรศาสตร์เท่าไหร่ น้องๆก็ต้องเอา 464 อย่างเงี้ยค่ะ หารด้วย 1,491 เงี้ย คูณด้วย 100 แต่เขาให้เราตอบเป็นจำนวนนับ ใช่ไหม เขาให้เราตอบเป็นจำนวนนับนะคะ เอาเป็นว่า ตรงนี้เราได้เท่าไหร่เอ่ย แป๊บนึงนะ ครูขอเช็คไปด้วยนะ ให้เราตอบเป็นจำนวนนับ 4 6 4 โอเคค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น ครูก็เลยขอตอบแล้วกันนะ เป็น 31 ค่ะ ร้อยละ 31 นั่นเองค่ะ สาขาแพทย์ที่มีน้อยที่สุดค่ะ น่าจะเป็น ตจะวิทยาไหม 55 ค่ะ ตะเขียนชื่อก่อนนะคะ ตจะวิทยา ประมาณร้อยละเท่าไหร่ก็เอา 55 อย่างนี้นะคะ ส่วนด้วยทั้งหมดที่มีค่ะ คูณด้วย 100 แบบนี้นะคะ ตอบเป็นจำนวนนับอีกเช่นเคยนะคะ 55 หารด้วย 1491 คูณด้วย 100 นะคะ ได้เป็น อีกรอบหนึ่งนะ 55 หารด้วย 1491 นะคะ คูณด้วย 100 นะจ๊ะ ได้เป็น 3.6 ตอบเป็นจำนวนนับ เป็น 4 ละกันค่ะ ปัดขึ้นไม่ได้เป็น 4 ละกัน 3.6 ปัดขึ้นเป็น 4 นะคะ แพทยศาสตร์กุมารเวช สาขา เอาใหม่นะคะ แพทย์สาขากุมารเวชศาสตร์ มีประมาณร้อยละเท่าไหร่ จากตรงนี้นะคะ ก็จะมี 194 คน ทำเหมือนเดิมเลยนะ ก็เป็น 194 จ้ะ นะ ส่วนด้วย 1,491 คูณด้วย 100 แบบนี้นะคะ ตอบเป็นจำนวนนับ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นะ 194 นะคะ หารด้วย 1,491 จ้ะ คูณด้วย 100 นะ อย่าลืมตอบเป็นจำนวนนับนะคะ ตรงนี้ได้ 13.0 ครูตอบเป็น 13 นะคะ ครูตอบเป็น 13 นะคะ ต่อไปจ้ะ แพทย์สาขารังสีวิทยา มีจำนวนน้อยกว่าแพทย์ศัลยกรรมเท่าไหร่ กี่คนใช่ไหม เอาไหนนะคะ มีรังสีวิทยาคือ 205 กับ รังสีไหม รังสีอยู่ไหน เดี๋ยว รังสีวิทยาน้อยกว่าสาขาศัลยกรรมนี่ นะคะ เท่าไหร่กี่คน กี่คน ก็จะเป็นเอามาลบกันก่อนนะ 205 ลบกับ 387 น้อยกว่ากี่คน 281 182 ค่ะ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ใช่ไหมน้องๆ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็เอา 182 นะ ส่วนด้วย ของแพทย์ทั้ง 7 สาขา 1491 คูณด้วย 100 แบบนี้ค่ะ นะ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ 182 หารด้วย 1,491 คูณด้วย 100 นะคะ ได้เป็น 12.2 ครูตีเป็น 12% นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อ 5 นะคะ ถ้าพ.ศ. 2560 มีผู้ป่วยอายุรศาสตร์ 510,400 ราย เฉลี่ยแล้วแพทย์สาขาอายุรศาสตร์แต่ละคนต้องตรวจคนไข้ประมาณกี่ราย นะคะ น้องๆก็ทำไมเอ่ย น้องๆต้องดูก่อนว่า คุณมีแพทย์นะคะ อายุรศาสตร์กี่คนเนี่ย 464 464 นะคะ ก็หารด้วยเอา 5,000 เอ้ย ขอโทษค่ะ 510,400 แบบนี้ค่ะ หารด้วยอะไร นี่ไง หารด้วยคุณจำนวนแพทย์อายุรศาสตร์นะคะ 464 ค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ ประมาณกี่ราย ก็จะเป็น 500,000 ครูขออนุญาตคิดเลยนะคะ ขออนุญาตคิดเลยนะ ขออนุญาต กดเลยละกันนะ ได้เป็น 1,100 นะคะ น้องๆก็ตัดทอนให้เรียบร้อยนะคะ นะ เอาเป็นว่า จากตัวนี้ก็เอาจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดหารด้วยจำนวน แพทย์ล่ะค่ะ นะ ก็จะได้เป็น 1,100 รายค่ะ โอเค สำหรับนะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะ เราคำนวณเปอร์เซ็นต์ว่ามีได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องๆนะคะ เอาจำนวนตรงเนี้ยทั้งหมดรวมกันก่อน เพราะว่าในข้อมูลเขาไม่ได้บอกเรามาใช่ไหมล่ะ เราต้องมารวมกันก่อนนะ โอเคค่ะ หวังว่าในคลิปนี้น้องๆจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกๆคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณ